ขอสวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านครับ ผมนายรุจิสมบัติ เงาคำ เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนฮับปีใหม่ ในปีพุทธศักราช 2560 นี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลกนี้ ได้อำนวยอวยพรหื้อกับทุกท่านและครอบครัว ได้รับแต่ความโชคดี มีความสุข ความสำเร็จ และความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตลอดปี๋ ขอหื้อบุญฮักษา ขอหื้อเตวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ ถึงแม้ว่าท่านจะร่ำรวย ถึงแม้ว่าท่านจะยากจน จะขัดสนเงินทอง ขาดแคลนอาหารสักปานใดก็ต๋าม พรที่ท่านได้รับจะกลับมาช่วยท่านหื้อสมดังใจ๋ตั้งไว้ แต่ก่อนที่ท่านจะได้รับพรที่ผมหื้อไปนี้ ผมก็อยากหื้อทุกท่านได้ช่วยตัวเอง ดูแลตัวเอง รักษาตัวเอง หื้อฮู้จักกำว่าพอเพียง หมั่นเพียร พยายาม อดทน มุมานะ อุตสาหะ บ่เลือกงาน บวกกับพรอันประเสริฐที่ผมหื้อไว้ ท่านจะมีความสุข ความสมหวัง ดังคิด พิชิตโรคภัย ความพอเพียงจะเป็นวัคซีนชีวิต วัคซีนความคิด วัคซีนอารมณ์ หื้อกับทุกท่าน สร้างวัคซีนชีวิต ความคิด และอารมณ์ของท่าน ในปี๋ 2560 ทุกท่านก็จะมีความสุข ความเจริญ ความร่ำรวย ทั้งชีวิตที่ดีขึ้น ตลอดปี๋ 2560 นี้ ขอเพื่อนๆ ทุกท่าน จงสร้างวัคซีนชีวิตของท่านหื้อดี อันนี้เป๋นพรอันประเสริฐในปี๋ 2560 นี้ ขอหื้อทุกท่านมีความสุขเหมือนกั๋นทุกคน สำหรับปี๋นี้ ผมนายรุจิสมบัติ เงาคำ ขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ